ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องบัญชีม้าจำได้ป่ะ
อ๋อจำได้เลย
ไอ้ที่เขาจับกันเขาบล็อกอายัดบัญชีกันอ่ะ
ที่มันยุ่งเหยิงกระเจิงกระจายกันไปหมดเลยนะ
วันนั้น เฮียสีแม่งโทรมาบอกว่าไอ้เฮียมั่งอย่าเพิ่งนะทางนี้ที่โดนหรือเปล่าอ๋อผมนิดหน่อยครับเฮียบอกไอ้อย่าเพิ่งโอนมานะ
ฮะ
เฮ้ยกูก็ดีใจเว้ยเฮ้ยเฮียโอ้เฮียสี
เฮ้ย พูดขนาดนั้นเลยเหรอเฮียไม่ต้องโอนตังค์ด้วย
อย่าเพิ่งโอนมา
โอ้
แล้วบอกเฮ้ยเฮียอย่างนี้ยังไงให้ผมติดด้วยก่อนเหรอเฮียสีบอกไงวะ เปล่าพวกมึงอ่ะเอาเงินส่งไปให้กูที่บริษัทด้วย
โหต้องให้ messenger วิ่งไม่ต้องวิ่งไปเองอีก
มึงเล่าดิ
ผมเล่าได้ไง
กูเล่าไม่ได้ก็มึงเล่าเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างอะ
ผมไม่ได้กินเหล้าอ่ะ
ไอ้ นี่พวกควายอีกอะ
มัน
กูฟังแล้วบอกเฮ้ย แม่งดีชิบหายเลยว่ะ อย่างนี้กันบอกว่าเฮ้ยเฮียเอามาให้ผม2 คันรถเลย
คันรถอะไรอ่ะ
ไม่ใช่กูบอกว่าเอามาเลย2 คันรถกระบะเลยเฮียบอกเฮียสีบอกว่ามึงเอาไปขายเหรอ
โอ้โห
เปล่ากูจะไปถมที่ถมที่ถมที่ มันจะมีไอ้ตรงไอ้
เหรอ
ตรงแปลงผักอะไรแล้ว
มันจะดีเหรอเฮียโธ่
เฮ้ยไม่ใช่ดีพูดเล่นพูดเล่น
นะ